นี่หรออุ้ย
ใครเอ้ยขับรถชนเฉยขับรถชนเฉยไอ้ควายวิ่งมาตัดหน้ากูเองไอ้เหี้ย
มึงหักล้อมาเหยียบตีนกูไม่เห็นหรอ
มึงมันโง่วะ แล้วแล้วมึงมาวิ่งเหี้ยอะไรมาปีนเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนนั้น
อ่ะแล้วมึงมาขับรถอะไรแถวเนี้ยเขายืนกันอ่ะอืม
แล้วนี่มันใช่ทางยืนเหรอ เอ้ายืนไปยืนบนฟุตบาท
เขายืนกันอยู่แล้วมึงขับรถทำเหี้ยอะไรทำได้แค่นี้หรอกระจอกว่ะ
แล้วมาเหยียบทำไมอีป้าวายเสียงเสียงมึงยังแก่เลยไอ้เหี้ย
กระถุนยิบหายเลย อย่าลงรถมาดิอยู่ไกลๆหน่อยทำตัวเป็นลูกหมาอยู่บนรถอยู่ได้เห่าเก่งจังเลยพวกมึงอ่ะ
หนังเหี่ยวไอ้เหี้ยมึงอะ ลงลงลงไม่ต้อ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 งมาเหยียบรถกูสภาพมึงยังขับอูรุตอยู่เลยควายเหี้ยป้าดอก เหี้ยป้าสัตว์
สวยเหรอ
คือกลางคือกลางพวกมึงป้าเองไอ้ห่า
ครับ
กูกินแค่กูกินข้าวเสร็จแล้ว
เป็นไรจ้าเหงาเหรอเหงาเปล่าหรือเปล่าไม่มีใครคุยด้วยหรือเปล่าหืม
กูกินข้าวเสร็จแล้ว แดกต่อกูเปล่า แดกต่อกูเปล่าข้าวอะ
เอาเลยครับไม่กินอาหารหมาครับ
เหลือ
อะไรหน่อมแหนมพูดอะไรอ่ะ
เห่าเก่งจังเลยอ่ะอยู่บนรถเห่าห้องๆนั่นน่ะ
อาหารหมาไม่กินครับเอาเลย
งำงำงำ
อะไรอ่ะ
เป็นไรอะเป็นไรอะเฮ้ยเป็นไร
ไม่อันนี้ชื่อหน่อมแหนมนะเว้ย
เห่าเก่งจังเลยอ่ะบนรถน่ะหืม
เอ้ยอีป้านี่นี่น่าน่าน่าจะชื่ออะไรวะ
ที่บ้านกินอะไรคะพี่ดิกีหรือเปล่าวิน่าจะกินดีเกินไปนะ
หูเสียงมึงยังแก่เลยอีป้า มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยป้า
อืมกูเด็กกระโปรงเลยล่ะ
ใครจะไปกระโปรงข้ามึง
เหี้ยป้าไอ้เหี้ย
ทำอะไรอะอยาก
แล้วไงคะแล้วไงคะพูดเด็กเพิ่งเกิดไอ้ทารกแรกเกิด
ไม่ไม่เคยนั่งรถ
อ๋อ
ทำตัวเห่าเป็นหมาอยู่ได
มันไม่เคยนั่งรถหรูไงกูเข้าใจเว้ย
้ กินเพชรดีกรีหรือเปล่าจ๊ะ
คือตัวเองมันขับแค่อูรุตไงคือมันน่าสมเพชเว้ยจริงๆไอ้เหี้ย
ว้าวว้าวว้าน่ากลัวจังเลยอ๋ออือ
โอ้ยป้าบ่นอะไรเนี่ยเหม็นปากมากหัดแปรงฟันบ้างนะเว้ยจริงๆโอ้ยกูแปรงฟันทุกเช้าตอนตื่นอ่ะไม่เหมือนมึงไอ้ปัญญาอ่อน
ใช่หรอปากมึงหรือเปล่าหน้าหน้าเหมือนปากหมาน่ะโทษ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 ขอโทษนะคะนะคะ น่าสงสารจังเลยค่ะ
เหี้ยป้าไอ้สัตว์เหี้ยป้า
นี่ต้องโตกันมายังไงครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยสปะ
น่าสงสารจังเลย
สภาพแปรงฟันทุกวันฟันยังยังเหลืองเต้ออยู่เลย
หน่อมแหนมพูด
ฟันมึงอะเป็นข้าวโพดหรือเปล่าไอ้ควาย
<laughs>
<laughs>
ไม่ตอนเด็กคือไม่ได้เล่นของเล่นไงเข้าใจเว้ย
ไอ้นี่หน่อมแหนมนะเว้ย
ไอ้เหี้ยจน
อะไรคะหนูหนูที่บ้านไม่ซื้อของเล่นให้เล่นหรอมานั่งเห่าอะไรแถวแน่
เป็นไรเจ๊เจ๊ไม่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้
ไม่คือกูไม่ได้ปัญญาอ่อนเหมือนมึงกันนะเล่นของเล่นไหนเหี้ย
สโมก สโมก
ใช่หรอบ้านไม่ซื้อของเล่นให้
เออ
สโมก
เล่นหรอครับนี่ต้องโตกันมายังไงครับเนี่ยครับปาหาแดกบ้างนะสมองสมองมึงไม่มีแล้วสมองมีแค่นี้หรอ
สโมก น้องสโมก
มึงอ่ะมึงอ่ะบอกตัวมึงอ่ะ
ครับกระสุนจริงเลยพวกมึงอ่ะ
ว่าพี่
ไอ้ ไอ้นั่นอ่ะอีผู้หญิงนั่นเสียงมันแก่จริงกูว่าน่าจะห้าสิบแล้วไอ้เหี้ยเสียงยังป้าเลยเหี้ย
พี่ผมผมว่า
ใครจะไปใคร
มึง
โอ้พี่
ไปเข้า
เป็นกู
ผมว่า
อะไรหน่อมแหนม
มึงครับสอง
ผมว่าเสียง
มึงเป็น
เป็นไร
ขนาดนี้ไม่ต้องใส่สิบมา
เหี้ยอะไรสัตว์
หน่อมแหนมเป็นไร
แบบหัวงอกอะแล้วพี่
อ๋อหน่อมแหนมเป็นไรเหรอครับ
พี่ดูหัวมันดิหัวมันสีขาวแล้วหัวมันงอกแล้ว
น่าจะตาย
เขาเรียกว่าไฮไลท์
ไม่แปลกหรอกพี่เสียง
หน่อมแหนม
ผมครับอย่าง
แล้วเป็นอย่างเงี้ย
เป็นไรหน่อมแหนมหน่อมแหนมหน่อมแหนมทำ
โง่
ไฮไลท์ผมเหี้ยอะไรงอกทั้งหัวไอ้สัตว์
อะไรเนี่ย
เออไฮไลท์ทั้งหัว
ปัญญาอ่อนป่ะมึงอ่ะ
แก๊งคนแก่ไงพี่พี่ไม่รู้เหรอ
ทำไม
ไม่ใช่ป่ะน่ะ
บ้านมึงรู้จักแฟชั่นไหมแค่นั้นแหละ
หน่อมแหนม แฟชั่นอะไร
กูรู้จักแต่สไตล์อ่ะมึงมีมึงมีมีแฟชั่นด้วยเหรอ ฮะ
อ่ะอัน
มัน
สภาพ
นี้ก็แล้วแต่มึง
มันไม่ได้เรียนมา
สภ
ครับ
พี่มันไม่ได้เรียนมาพี่เข้าใจมันด้วย
อ๋อกูถึงว่ามันชอบมันอยู่งี้มึงเห็นเก้าอี้นะไอ้เหี้ยแม่งนอนที่นั่นทุกวันไอ้เหี้ยจนจัดไม่มีตังค์ซื้อบ้านไอ้เหี้ย
ซื้อรถยังไม่มีปัญญาเลย
สภาพขนาดของเงินห้าร้อยมึงยังไม่มีปัญญาให้เลย
อะไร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 พูดจะติดอยู่เลยอะไรอะอะไรอะไหวไหมเนี่ย
อะไร เอ้ยไอ้ไอ้สโมกมันบอกว่าของเงินห้าร้อยยังไม่มีให้เลยกูกูชอบจ่ายสามแสนดิไม่ชอบจ่ายห้าร้อยดิ
อ๋อ
มันมันมันจนไอ้เหี้ยห้าร้อยอ่ะปัญญาอ่อน
เออ
อ๋อโอเคดีแล้วครับ
ก็เอากูให้ลงไอ้ควาย เอากูให้ลงไอ้สัตว์ มึงเก่งจริงมึงเข้าชิงไปแล้วมึงมึงยัดไข่ต้มให้พวกกูแล้ว เหี้ยกระจอก
อืม
มึงแย่เป็นเหี้ยอะไรไอเด็กเหี้ยไอ้ไปซ่อมรถแป๊บนึง ไปซ่อมรถแป๊บนึง
โอ้ยเร็วๆฮะ
ไปเอาแม่งดิ
ไม่ไหวแล้ว
มา มาดิ
พี่ก็ไม่กล้า
หน้าโรงพยาบาล
ตัดสินว่ามันแบบว่ามันถูกมันทำได้หรือมันถูกหรือมันทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เงียบๆนะมาฟังเฉย
แป๊บนึงนะ เมื่อแป๊บนึงนะแล้วเกียร์ท่านไหน
ได้ครับพี่
อยู่สอนอทะเลทราย
พี่ได้เดี๋ยวเช่ไปรับเคสก่อนนะ
กูดาวกี่นาทีนะ
โอ้ยไม่ใช่คันนี้
สี่แปดหรือว่าสี่เก้า
สี่แปดพี่
โอเค
สี่แปด
ไม่ได้มันมันมีเขตโรงพยาบาลที่เขตโรงพยาบาลแทนไม่ได้
รอก่อนรอก่อนรอก่อนต่อหน้าไอ้นี่ด้วย ให้เขาพูดสักนิดนึงเขาอยากเคลียร์เรื่องนี้ไว้
ไม่ใช่พี่ ไอ้มาร์ทไอ้มาร์ทบอกผมว่า มันบอกว่าฉี่อ่ะฉี่มันคือ sexual harassment
มัน
คืออะไรวะ
ตายอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันตายอยู่แล้วมันรู้ได้ไง
คือคือการ sexual มันคือไอ้ทำใส่ผู้หญิง
ทำเสียงทาง
ยืนลวนลามอะไร
ไอ้ที่ไอ้ที่ทำอี emote นะครับ
มันเกินถ่ายลง
emote emote เด้าใช่ปะ
ไม่มีไม่ใช่ครับ
ใช่ปะ
มันมีแต่ฉี่นะครับ
มีแต่ฉี่ครับ
มีแต่ฉี่นะ
อืม อันนี้อันนี้จะอธิบายให้ฟังนะ ถ้าถ้าถ้ายืนยืนฉี่อ่ะ ยืนยืนฉี่อ่ะมันไม่เข้ามันไม่ได้เข้าข่ายอะไร
อ่าฮะ
อันนี้อันนี้เรา get ใช่ไหม
เข้า
ครับผม
ฟังฟังฟังสีม่วงฟังสีม่วง ฮัลโหล
ไอผมคุยเองพี่ผมคนทำเองผมคุยเอง
ไม่ไม่ไม่
อ่า แล้ว
ครับผม
ไอไอไอ emote emote เด้าอ่า อันนั้นอ่ะเข้าข่ายเข้าข่าย sexual
ผมคุยเองผมคุยเอง
อืม
เจ๊เขาทำเจ๊เหรอ เขาทำเจ๊เหรอ หรือว่ายกตัวอย่าง
น่ะแค่ยกตัวอย่างเฉย
อ๋อคือคือเดาไม่มีครับ
ๆ
แต่มีแค่ฉี่
มีฉี่
อ๋อโอเคครับ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ไม่
อ๋อโอเค
คือการยกตัวอย่างครับ
เขาบอกว่าฉี่ไม่เป็นไรไม่ใช่หรอ
แล้วตอนที่ผมฉี่นี่คุณเห็นได้ไงล่ะครับเนี่ยคุณตายอยู่ไม่ใช่เหรอคุณจะเห็นได้ไง
ไม่ไม่สมอง
สมอง
ไม่เป็นไร
นายกครับ
แค่
นายก
แค่เขา
นายกครับ
เขาฉี่ไม่ได้ถูกไหมครับ คุณนายก
ไม่ผมได้รู้ไง ว่าการถ่ายลงทวิตของคุณ
นี่เราแจ้งได้ดิมันจำความได้อ่ะ ตอนมันตายอ่ะ
คุณไม่ได้ถ่ายคุณไม่ได้ถ่ายเหรอผม
ผมก็ไม่รู้ครับ
ในทวิตอะ
สอบถามสอบถามเฉยๆครับว่าทำได้
ไม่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 มีอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แต่ผมเห็นใน
ถ่ายลงทวิตเงียบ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 
เราถ่ายลงทวิตอย่าลืม
ขอคุยกับทางนี้ก่อนได้ไหม
แต่แต่พี่ชายนายกเขาบอกว่าฉี่ไม่เป็นไรไม่ใช่หรอพี่ชาย
ใช่ใช่ก็
ไปก่อน
ว่าได้หรือไม่ได้
มาถาม
โอเคงั้นผมขอโทษด้วยนะครับ
เคลียร์ครับ
ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผม
ผมไม่ได้มาแจ้งครับผม
นิวเงียบนิว
ครับมันขอโทษด้วยครับ
มันมันมาสี่สิบเก้าแล้วครับออกออกไปเล่นกันดีกว่า
ถามเสร็จแล้วก็รีบออกครับพี่
ไปเราไปเล่นกัน
อย่าไปกดติงเขาไปกดติงเขาทำไมล่ะ
มีอะไรสอบถามอีกไหมครับ
เออไม่ต้องให้ให้เขาให้พี่เขาคุยให้เสร็จก่อน
ก็คือ
ไม่ต้องมาแทรก
คุยแล้วแล้วแล้วรอแล้วรอ
คือถ้าเกิด
ถ้าอย่างเงี้ยให้มอตตี้คุยคนเดียวก็ได้
ไม่ฉี่ฉี่ฉี่ไม่เป็นไรเฟี้ยวเลยไม่เป็นไร
ครับ
เรื่องพวกเนี้ยอะไรเงี้ย
เราไม่ผิดเล่นเลยเดี๋ยวรอมันเล่นให้มัน
มอตตี้ตอนนี้
เคลียร์ไม่ผิดอะไรเลย
ฝั่งผมขอโทษด้วยนะครับ
ใจเย็น
กินฉี่ใส่ปากอร่อยไหมนี่นะ
คุณกูรู้แล้วแหละ
แต่ว่า
ของมันเล่นอะ
ตอนที่เป็นรูปอะครับ
มามามา
มันไม่มีสีเหลืองออกมานะ
หัว
แล้วมันอร่อยไหมล่ะ
ตอนที่ผมพูดว่าปากนี่คุณได้ยิน
พวกคุณก็สลบ
คุณจะได้ยิน
เป็นคำถามครับ
อ๋อ
ไม่แล้วคุณได้ยินมาจากไหนล่ะครับ
เงียบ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 ใจเย็นใจเย็น
บอกว่าเราถูก
ผมถามพี่กลับไป
เราก็
อันนี้อันนี้ไอ้สอบถามนั้นเนาะ
งั้น
น้องเอาอะไร
ผมขอผมขอเลยออกเออออกออกจากโรงพยาบาลเลยครับเล่นเล่นกันเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก
หมอหมอ
มีมีอะไรค่อยค่อยแจ้งกันทีหลังครับไม่เป็นไรครับ
แค่นั้น
ถ้าพวกผมผิดก็แจ้งทีหลังครับ
กูฟังเมื่อกี้กูฟังเขาแล้ว
เราอย่าเพิ่ง
ยาอ่อนไอสัตว์
ไม่ไม่ไม่ใจเย็นน้องมันแจ้งอะไรไม่ได้เลย กูฟังพี่ชายเขาแล้ว
ไปเข้าเข้าวอล
ถูกเว้ยไม่ต้องเลยถ้าเราถูกไม่ต้องร้อนเลย